รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ครับ วันนี้เราก็ มาจังหวัดลพบุรีนะครับ มาประกอบพิธีในการอัญเชิญองค์พ่อชัยมงคล ขึ้นประทับอยู่ณ ทิพยสถานที่ เขาเรียกว่าจิตศรัทธารวมกันสร้างขึ้นถวายพระชัยมงคลก็เป็นเทพเทวดาที่ปกปักรักษาผืนแผ่นดินไทยฉะนั้นสิ่งที่วันนี้เราได้มาทำคณะบายศรีสุพรรณบุรีซึ่งนำโดยผมอาจารย์ธานีนะครับก็ได้นำคณะมาประกอบพิธีแล้วก็ได้จัดเครื่องสักการะแล้วก็การประกอบพิธี บวงสรวงเหล่านี้เป็นไปโดยสิ่งที่มีความศรัทธาแล้วก็มีความ เชื่อมโยงเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาเนื่องด้วย เรา ต้องสงเคราะห์เทวดาซึ่งเทวดาเหล่านี้ก็คือบรรพบุรุษและผู้ที่ มีคุณต่อเราจึงต้องตอบสนองซึ่งกันและกันขอพวกเรา ในวันนี้จงได้รับผลแห่งความสุขความเจริญจากพ่อชัยมงคลในวันนี้ด้วยครับสาธุครับสวัสดีครับ
ครับ ก็
ที่ในอดีต กลับมาย้อนได้เนี่ยสิ่งหนึ่งก็คืออาจจะมีสื่อหนึ่ง
ครับ
ที่เป็นตัวเชื่อมให้พวกเรานั้นได้มาพบเจอกันเพราะว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เราได้เจอกันในวันนี้หรือหรือการทำงานร่วมกัน ก็คือไม่ใช่เรื่องบังเอิญ
ครับ
เพราะฉะนั้นการที่จะได้มา พบเรื่องราวเกี่ยวกับของโบราณหรือสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่จะเกิดขึ้นหรือเราจะได้ค้นพบเจอเจอก็เป็นเรื่องราวที่ เราได้อาจจะอยู่ในยุคนั้นในสมัยนั้นจึงได้มีหน้าที่ที่จะต้องมาช่วยกัน นำสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาให้เห็นเป็นผลของการเจอเจอให้ได้แล้วก็ส่วนหนึ่งก็เป็นการ ประกาศ ผลงานของพระพุทธศาสนาในอดีตด้วยนี่ก็คือส่วนหนึ่งที่เราจะต้องทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดสำหรับการเกิดมาเป็นมนุษย์นะครับได้เลยว่าอาจจะเป็นดินแดนสุวรรณภูมิ
อืม
ในรวมกันทั้งหมดแต่เนื่องด้วยในยุคก่อน
อืม
พุทธศาสนา
ครับ
ก็อาจจะเป็นยุคของขอม
ครับ
ยุคของธรวดีเป็นยุคหินที่เขา ก่อสร้างขึ้นโดยการใช้ศิลา
อ๋อ
ฉะนั้น สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นหรือจะทำให้เราได้พบเห็นเนี่ย
ครับ
มันก็อาจจะ ย้อนกลับมาให้เราได้ดูอีก
อืมเอาล่ะ
ด้วยด้วยความเป็นเมือง ในยุคเก่านะ
ครับ
เราอาจจะเรียกว่า รุ่งเรืองในอดีต
ครับ
แต่ละยุคไม่ว่าจะเป็นลพเมืองลพบุรีสุพรรณบุรีหรือ กรุงศรีอยุธยา
ครับ
หรืออ่างทองหรือเมืองใดๆก็แล้วแต่ เราจะมีสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้คือวัด
อืม
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นวัดเนี่ยเป็นการ
ถูกต้อง
ทำให้เราได้รู้ย้อนอดีตของประวัติศาสตร์ว่า ได้มีการสร้างเช่นเมืองเชียงใหม่ต่างๆอะไรก็แล้วดอกเนี่ยก็มีก็มีการขุดค้นในการที่ฝังเอาไว้เจอแผ่นเอ่อเขาเรียกว่าประวัติว่าใครเป็นคนสร้างใครเป็นคนทำเนี่ยแหละครับก็คือสิ่งที่มนุษย์เนี่ย
ครับผม ครับผม ครับ
ให้เราได้รู้ว่า ยุคนี้ยุคนี้มีการเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ครับ
นะครับเพราะผมขอตอบนิดนึงก็คือท่านพ่อไวยพจน์เนี่ยท่านเป็นครูที่ใจดีแล้วใครจะล้อเลียนใครจะเอาไปทันเลียนท่านก็ไม่ถือเลยท่านถือว่าทุกคนเนี่ยเป็นลูกเป็นหลาน
อืม เออ ขอแรงหน่อยครับขอแรงหน่อย
เพราะแหละแหละเหรอ
ครับ
อ่ะคงจะเอาเป็นเพลงเล็กๆน้อยๆแล้วกันเนาะได้เพราะว่าสิ่งที่เราทำให้ก็คือ
ได้ครับได้ครับขอได้ อืม
มันเป็นศิลปะการแสดงของ
ครับ ของสุพรรณบุรีอ่า
ชาวสุพรรณบุรีไทยๆเลยก็ได้
ได้ครับ
แม่มีพระคุณ อุ่นในหัวใจ โลกนี้ไม่มีแล้วใคร เหมือน ดังแม่ ความรักใครในที่ว่าแน่ ยังไม่เที่ยงแท้ รักของแม่ เสมือนทองพอแล้วนะครับ
โอ้อาจารย์
อันนี้ก็
ยอดเยี่ยม
ขอเอาเพลงของก็จะต้องเป็นนักร้องที่เอ่อมีความสามารถนะ
ได้ครับอาจารย์ลองลองใส่สักเพลงสิขอสักเพลงหนึ่ง
เอาเพลงเอ่อนิดนึงนะ
ได้ได้ได้อาจารย์
ใครลืมพ่อแม่ คนนั้นก็แย่ เต็มที่ฟังผมเล่า เรื่องนี้เรื่องเศรษฐี ลืมแม่ ผ่านมาผ่านไป ลูกทำเป็นไม่ เลี้ยวแล ลงผัวลงเมียเสียจนลืมแม่ จิตใจพันแปร เปลี่ยนไป
โอ้ยอาจารย์ร้องไห้เลย ครับ
นะ
ก่อนกลับเราวันนี้ขออนุญาตอาจารย์
ก็ขอบารมีของ
อ่าพูดเรื่องเล่าของอาจารย์ของอ่า อ่าความเป็นมาของอาจารย์หน่อยครับ
เนาะอืม
ขออีกสักครั้งหนึ่ง
ได้
ว่าเรื่องเล่าของอาจารย์ว่าเป็นบุคคลหรือบุคคลที่เกิดที่สุพรรณบุรีบางปลาม้า
ก็เป็นลูก
อ่าตาสีตาสาว่าไปอ่า
เอ่อ เป็นลูกชาวนาบางประมาเลยนะครับซึ่งอยู่ในท้องทุ่งของ
ครับ ครับผม
ตำบลไทยกงดิน
ครับ
อำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นลูกชาวนาโดยกำเนิดเลยครับพ่อแม่ทำไร่ทำนามาเลี้ยงพวกเรามาเติบเจริญเติบโตได้ก็คือเขาเรียกว่าลงไปในหนองในบึงในคลองเนี่ยเพื่อจะจับปลามา
อืม อื
เป็นอาหารแล้วก็
ม
เกี่ยวข้าวดำนา
ครับ
ปลูกผักเป็นการเลี้ยงอาชีพของเราด้วยอาชีพของเกษตรกรแต่ด้วยความที่คุณพ่อคุณแม่มีลูกเยอะ
ครับ อื
ก็เรียกว่าเลี้ยงลูกไปได้เนี่ยเก้าคนสิบคนเนี่ยก็
มอืมอืม ครับครับ
ถือว่าเราก็เลยไม่มีสมบัติพัสถานอะไรที่จะเป็น
ครับ
ทุนในการที่จะลงทุนในการทำมาหากิน
ครับ
พ่อแม่ก็ได้ให้แค่ร่างกายแล้วก็สติปัญญาแล้วก็ ส่งให้เราเรียนเท่าที่เราจะเรียนกันได้ไหวเท่านั้นก็ต่อไปเราก็ไปต่อยอดกันเอาเองก็นั่นก็คือสิ่งที่ดีที่สุดแล้วนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ โอ้
ณวันนี้เราก็ได้ตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ใช้หนี้เก่า
ครับขออนุญาตตบมือให้อาจารย์เมืองสุพรรณบุรีหนะครับโอ้ยตบอีกครับตบอีกครั้งหนึ่งโอ้ย ครับอาจารย์เมืองสุพรรณคนนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ธรรมดา ขออนุญาตอ่าก่อนกราบลาฝาก อ่าคติธรรมคติธรรมให้กับ
ครับ
ญาติโยมญาติโยม
คนเราเกิดมาต้องไม่ลืมตอบแทนคุณแผ่นดิน
ครับผม
นะครับเมื่อเราตอบแทนบุญคุณพ่อแม่บิดามารดาหรือพระพุทธศาสนาเป็นที่เรียบร้อยแผ่นดินเกิดของเราเนี่ยครับผมถูกครูบาอาจารย์สอนมาว่าเราต้องระลึกนึกถึงคุณแผ่นดินทำที่อยู่อาศัยของเรานะครับฝากเอาไว้เลยนะครับว่าทำที่อยู่อาศัยของเราเองให้เป็นวัดให้ได้
อืม
คือเรียกว่าเป็นแหล่งเรียนรู้ธรรมะฝึกทักษะอาชีพ
ครับ
เร่งรีบละลายพฤติกรรมแล้วก็ชักนำคนอื่นเข้าสู่สังคมดีก็คือ เราทำบ้านของเราเองให้เป็นวัดเราจะได้คิดว่าวัดอยู่ในใจเราตลอดเวลาแล้วก็การปฏิบัติใดๆก็แล้วแต่ขอให้นึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นหลัก ให้นึกถึงความดีของพระพุทธองค์ท่านทำลมหายใจให้เป็นลมหายใจของพระพุทธเจ้าให้ได้เราก็จะมีความสุขไปตลอดแหละครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
อืม